สวัสดีครับ พบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะ <laughs> เก่าไหมแน่เก่าไหมดูสิอืมเก่ามาในโทนสีเดียวกับรถครับ ช่วงนี้ได้แต่ของดำๆคลิปที่แล้วก็ของดำ ของเก่าดำ <laughs> วันนี้ก็เหมือนกันครับ ของเก่าดำแต่ที่สุดๆเลยคือผมเสาะหามา ถ้าท่านติดตามคลิป YouTube ป๋าเอสเนี่ย ท่านจะสังเกตได้เลยครับ รุ่นเนี้ย ที่ผมจะมารีวิววันนี้นานมาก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  อย่าง ซี อาร์ วี เนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ย ผมมาอยู่ที่บ้านเนี่ยจะสองปีละผมยัง คันนั้นก็ยังได้มาถ่ายที่นี่นะ ซี อาร์ วี เนี่ยแต่ท่านสังเกต Toyota Wish ที่ผมจะมาเสนอมารีวิววันนี้ ถ้าวิวบ้านผมวันนี้ไม่มีครับ ส่วนมากก็จะเป็นที่วัด เนาะ ประชารังสรรค์หรือที่ในหมู่บ้านผมที่นนทบุรี เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหหาสวยๆยาก ส่วนมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นรถใหญ่เครื่องใหญ่ ส่วนมากติดแก๊สกันหมดเลย เอาไปติดแก๊สกัน ประหยัดน้ำมันกันนะครับ แต่ผมบอกแล้วว่า ดูรถจากช่องผม เอารถจากช่องผมไป รับประกันไม่มีรถติดแก๊สหรือเคยติดแก๊สผมไม่นำมานะครับ ไม่ใช่ผมแอนตี้อะไรมาก แต่ผมอยากเอารถที่แบบ บริสุทธิ์บริสุทธิ์ในเรื่องเครื่องมาดีกว่า แล้วถ้าอยากไปติด ผมแนะนำให้ไปติดเองนะครับ เพราะว่ารถติดแก๊สมานี่ผมบอกได้เลยว่า อย่างน้อยเลยท่านถ้าท่านดูรถไม่เป็นท่านจำไว้ข้อหนึ่งเลย เขาต้องใช้เยอะ เขาถึงติดแก๊ส เขาต้องใช้รถเยอะ ใช้รถบ่อย เขาถึงติดแก๊สเพื่อจะประหยัด นะครับ ท่านจำไว้เลยเล็ก ๆ แค่นี้เกณฑ์เล็ก ๆนะครับ ส่วนรถที่ผมเนี่ยที่ผมบอกวันเนี้ยเนาะของดำเหมือนกัน รถคันนี้เป็น Toyota Wish คันนี้ปี สองพันหก Minor Change ละนะครับ ปี สองพันหก Minor Change เครื่อง สองพัน คันนี้ตัว Q มันจะมีตัว S ตัว Q และ Q Limited ตัวนี้เป็นตัว Q เกือบท็อป ต่างกันแค่สลูปแค่นั้นนะครับ ต่างแค่สลูปนอกนั้นก็ เหมือนเหมือนกันแทบหมดเลยนะครับ แต่ Minor Change นี่ก็คือผลิตในไทยละ แต่ตั้งแต่ปี สองพันสาม เนี่ยนะครับ จะผลิตจากประเทศญี่ปุ่นมา เป็นรถนำเข้ามา ไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวตัว V ตัวไอตัว W ตัว W นะครับวิทปัจจุบันนี้นะครับ ผมว่ารูปทรงเนี่ยรถคันนี้เท่าไหร่เนี่ย สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปีพอดี แต่รูปทรงผมว่าขับอีก สิบ ปี สิบห้า ปีนี่ยังไม่เชย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า Toyota Wish คันนี้ที่ผมเอามารีวิวที่ไปเสาะหาไปขุดหามาเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย คันนี้มันน่าใช้และสวยขนาดไหนครับ
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
อ้าวก่อนมาดูตัวรถกันมาดูเอกสาร เล่มเดิม ไม่เคยเปลี่ยน เล่มเดิมเลยนะครับทะเบียนเดิมเลย รถคันนี้สองมือซื้อกันในเครือญาติ รถสองมือซื้อกันในเครือญาติ ดูแลถนอมดีกันทั้งเจ้าของทั้งสองเจ้าของเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันหก Minor Change แล้วตำหนิสีมีครับมีแน่นอนนี่ แต่มันเป็นสีเดิมเลยนะแต่โดนสะเก็ดหินนะครับเนี่ยโดนสะเก็ดหินเต็มไปหมดเลยสะเก็ดหินไปหมดเลยนะครับแต่สีเดิมเลยนะครับกันชนนี่เดิมๆเลย สะเก็ดหินทั้งนั้นเนี่ยสะเก็ดหินทั้งนั้นเลยนะครับไฟก็ยังใสๆอยู่ใสๆใช้ได้อยู่นะครับ ใสๆใช้ได้อยู่ไฟพอรุ่นนี้ minor change แล้วจะเป็นไฟไอ้ซีนอนนะครับเป็นซีนอน นะครับโคมก็เป็นฮาโลเจนนะครับไฟเป็นซีนอน ไฟต่ำเป็นซีนอนนะครับอันนี้ สีมีตำหนินะครับที่ผมบอกผมชี้ให้ดูแล้วส่วนด้านข้างนี่ตำหนิแทบไม่มีเลยนะครับริ้วรอยก็มีเล็กๆน้อยๆสีดำมันก็จะมองเห็นชัดหน่อยนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิมนะครับแม็กเป็นแม็กเดิม ขอบสิบเจ็ดนะครับขอบสิบเจ็ดยางนี่ท่านที่ท่านได้ไปนี่คอนติเนนตัลเลยครับยางเยอรมันยางนอกเลยนะครับปียี่สิบสี่ด้วย อย่างน้อยสามปี คันนี้ ใช้ได้อีกสามปีอย่างน้อยสามปีเลยนะครับ สามปีเลยคันนี้ นี่ช่วงล่างดีมากนะครับช่วงล่างดีมากเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดัง เกาะถนนดีมากระบบดิสเบรกสี่ล้อ ครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะครับ ตำหนิสีมีตรงนี้อีกนี่ ตรงนี้ ท่านเห็นตัว S นี่จริงๆไม่ใช่ S นะครับอันนี้เป็น Q อันนี้เขาไปซื้อติดมาเขาก็สั่งมาผิดนะครับเป็น S แต่ผมสั่งมาให้ละตรงนี้นะครับจะเป็นตัว Q แต่จริงๆเขาขายเป็นชุดเลยแต่ผมหาตัว Q ได้ นะครับสีต้องมีนี่ตรงนี้อีกหน่อยนะครับ พอมันเป็นตัวตัว Q เนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลย นะครับสี่ด้านเลย Minor Change ก็คือไฟหลังเป็น แอล อี ดี นะไฟท้ายเนี่ย ปกติอันนี้เขาจะอยู่ข้างบน นะครับถ้าเป็นตัวแรกนะครับอันนี้ไฟชมพูแล้วก็เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟทับทิมกันชนนี่กันชนหลังก็เปลี่ยนนะ Minor Change เนี่ยกันชนหลังก็เปลี่ยนตรงนี้มีมีให้นะครับมีให้นี่มี สปอตไลท์เป็นเอ่อสปอยเลอร์มันก็จะมีสีด้านหน่อยนะข้างบนนะบนสีด้านหน่อยที่ปัดน้ำฝนข้างหลังใช้ได้นะครับ ใช้ได้อันนี้อยู่หมดเลยกาบอยู่หมดเลยไม่มีหลุดเลย ของเดิมเลยนะครับของเดิมเลยไม่มีหลุดไม่มีร่อน กันศาสตร์สีด้านเดี๋ยวผมแถมให้ นะครับกันสาดสี่ด้านผมแถมให้เลย สีนี่เอาไปเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมีริ้วรอยที่ฝากระโปรงแล้วก็ด้านท้ายนิดนึงแล้วก็กันชนหน้านิดนึงนะครับกันชนหน้านิดนึงผมไม่ทำนะครับ แต่ถ้าใครจะให้ทำผมมีราคาพิเศษ นะครับเพราะว่าถ้าผมทำเนี่ยทุนมันเพิ่มไปอีก ทุนมันเพิ่มไปอีกนะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากแต่ถ้าใครอยากให้ปิ๊งปิ๊งอยากทำก็บอกนะครับผมมีราคาพิเศษให้เพราะว่าผมมีอู่สีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นพิเศษให้เลยนะนี่ นี่ปกติมันจะไม่มีนะอันนี้เป็นไฟแต่งให้เลยเป็นไฟเลี้ยวกับไฟหรี่วิ่งเลย แอล อี ดี วิ่งเลยนะครับยางผมบอกไปแล้วนะครับยางใช้ได้อีกนานเลย ฟิล์มเป็นฟิล์มสีดำมืดหมดเลย ไม่เหมาะสำหรับคนสายตาไม่ดีในตอนกลางคืน อย่างผมไม่เหมาะแน่นอนถ้าเป็นผม ผมเอาฟิล์มใส นะครับเอาฟิล์มใสอย่างดีใสๆเลยก็ทัศนวิสัยทัศนะ ในการขับขี่ก็จะดีกว่านะครับแต่ถ้าคนสายตาดีๆเหมาะครับ เหมาะมืดๆหน่อยเหมาะเลย ด้านหลังกันนะครับรถห้าประตูก็ต้องมาดูด้านหลังกันไปเลย เบาะก็พับได้แบบนี้นะครับ พับได้แบบนี้เลยนะครับพับได้แบบนี้เลย นี่ผมผมเห็นส่วนมากเข้ามาติดแต่นี่มันเป็นพื้นมันเป็นพื้นของคันอื่น เดี๋ยวผมเห็นเขาเขามาติดกันนะสวยๆนะ เดี๋ยวผมจะลองหาดูให้นะ เดี๋ยวผมจะลองหาดูให้ติดนะติดอันนี้ติดอันนี้นะครับติดอันนี้ นะครับติดอันนี้อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนตรงนี้เขามีเขามี power ก็ติดเครื่องเสียงนะ ของ priority ด้วยนะครับ หาซับหาลำโพงซับใส่หน่อยเนี่ย ดีเลยสวยเลยนะครับดีเลยสวยเลยนะครับเนี่ยแล้วก็อีกอย่างฟังเพราะเลย อ่า ปึ๊บ โอเค เบาะก็ดึงมาได้นะครับเป็นเบาะสามแถว ใช้ดึงเอาเลยนะครับเบาะสามแถวดึงเอาเลยนี่ นี่นะ สามแถวนั่งดูโอ้โห เดี๋ยวดูยางอะไหล่สิ ยางอะไหล่มีนะนี่ยางอะไหล่มีนะนี่ ยางอะไหล่มีนะมีมีหมดโหเสียงเงียบๆเลยนะนี่ผมสตาร์ทเครื่องนะได้ยินไหม ผมสตาร์ทเครื่องนะ มา มาดูมาดูนี่มาดู สวยๆ เบาะ นี่ เบาะแถวสองนี่ก็เรียกเบาะกัปตันซีทก็คือมันแยกนะครับถ้าเป็นรุ่น S จะเป็นเบาะผ้าก็จะเป็นเบาะแถวเต็มเลยนะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Q กับ Q Limited เนี่ยจะเป็นเบาะแยกนะครับ คันนี้มีประกันชั้นสองให้ด้วยนะ เนี่ย หมดหมดปีเจ็ดศูนย์เลยนะ เนี่ยประกันชั้นสอง ทุนทุนประกันเอาแสนแปดเลยนะ ราคาแพงกว่ารถอีก นี่เดี๋ยวผมแถมให้ ติดตรงบันได นะครับติดตรงบันได ผมเป็นกระดุมทั้งคันเลยนะ ผมพื้นเนี่ยเป็นกระดุมทั้งคันเลยนะครับกระดุมทั้งคันเนี่ยนั่งสบายนะ นั่งสบาย เนาะโอ้โห นั่งสบาย ดีนะอ่าเดี๋ยวมาดูเนี่ยข้างหน้ากันอีกนะดูข้างหน้าอ่าดูข้างหน้ากันนี่ จอมีนะครับจอมีให้นี่จอมีให้นะนี่ สั่งสั่งเมื่อวานวันนี้มาส่งละ พัดลม พัดลมนะครับ ตั้งนี่ก็ได้เนาะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ เสียบตรงนี้นะครับเสียบตรงนี้พัดลมไปเลยครับก็ช่วยได้หน่อย
แต่เดี๋ยวนี้มันมีทำแอร์ก็มีแล้วกันเนาะ
อ่ามีมีมีผมเคยได้ผมเคยได้ครับเขาก็ทำแอร์ด้านหลังเนาะเขาทำแอร์ด้านหลังให้ถ้าใคร ใช่ใช่ประมาณหมื่นกว่าประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เออถ้าใครมีทุนก็ทำก็สบายหน่อยเนาะมันก็เย็นสบายหน่อยนะครับเนี่ยโตโยต้าวิชข้อเสียนิดนึงเนี่ยตรงนี้ครับตรงที่แอร์เขา ด้านหลังเขาไม่มีเนี่ยนะฮะ นี่กระจงกระจกอะไรใช้ได้หมดนะไฟไฟติดหมดหลังคาที่สวยเลยเนี่ยโอ้ยหลังคาเนียนมากเลย นะครับ หลังคาเนียนมาก นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เย็น เย็นฉ่ำเลย เย็นฉ่ำแรงด้วยนะครับแรงด้วย จอเป็นจอ Android เก้านิ้วให้แล้วพร้อมกล้องถอยหลังนี่พร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วย นี่นะชัดๆเลยนะพร้อมกล้องถอยหลัง ให้เลยแล้วก็พอเป็นตัวท็อปเนี่ย รองท็อปเนี่ยเป็นตัว Q ก็จะมีแอร์แบ็ก แอร์แบ็กหนึ่งสอง แบบคู่ให้เลยนะครับแบบคู่ให้เลย คันนี้นะครับนี่โอ้โหเห็นไหม อยู่ครบหมดครับ นี่อยู่ครบหมดเลย โอ้โห อยู่ครบหมดเลยครับไม่ต้องห่วงเนาะนี่ อ่ะดูไม้ดิไม้วิ่งวิ่งเท่าไหร่ นี่ครับสองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ปกติ ผมว่าปกติเลยนะปีละหมื่นหมื่นนิดๆปีละหมื่นนะครับผมว่าปกติเขาเลยล่ะ แล้วก็ ทุกอย่างโอเคระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับระบบไฟฟ้าเกียร์เข้าดีไม่มีกระตุกไม่มีกระชากไม่มีต้องรอ เข้าได้เลยนะครับเข้าได้เลยเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันครับหน้าเนี่ยดูดูเบาะก่อน
ด้านหน้า
เนี่ย นี่คือเบาะแท้โรงงานหนังแท้โรงงานนะครับ ตามการใช้งานเลยนะครับ ตามการใช้งานเลยเบาะเบาะหน้าคู่หน้าก็จะเยอะหน่อยนะครับจะแตกเนี่ยแตกลายงา ถ้าใครอยากให้ทำผมมีราคาพิเศษให้นะครับสีเดิมเลยหรือจะเอาสีอะไรสั่งได้ ครับผมมีราคาพิเศษให้ราคาพิเศษของผมนี่ก็คือก็ถูกกว่าถ้าเราไปติดเอง นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย อ่ะดูดิพื้นโอ้นี่ให้สวยๆเลยนะกลางคืนเรืองแสงนะเนี่ยสวยๆเลย นะครับผมกระดุมครบหมดนะที่ผมบอก อ่ากระจกไฟฟ้าดูสิ ฝั่งนี้ออโต้ใช้ได้นี่ แล้วที่สำคัญ ออโต้ทุกบานครับนี่ ออโต้ทุกบานเลย ใช้ได้หมดเลยออโต้ทุกบานจกพับได้ไหม แวบ พับได้นะ จกพับได้นะอ่า ปรับซ้ายขวาขึ้นลง ได้นะครับทั้งได้ทั้ง ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองฝั่งเลย กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมท เป็นกุญแจรีโมทใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็จะมีกุญแจสำรองให้แต่ชิปน่ะเขามาใส่อันนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นอ่ะ ไขสตาร์ทไม่ได้แต่ไขประตูอะไรได้นะครับเพราะว่ากุญแจเขามีชิปมีอิม นะครับที่เขาเรียกอิม อิมอะไรสักอย่างเนี่ยชิปแล้วกันนะครับเขามี <laughs> เอามาดูห้องเครื่องกันละกันมาดูหัวใจของเครื่องเลยคันนี้ คันนี้เป็นเครื่องพันสองเอ้ยสองพัน สองพัน ซีซี นะครับ เป็นระบบ วี วี ที ไอ สิบหก วาล์ว นะครับ อันนี้ที่ท่านเห็นน้ำแดงๆนี่น้ำยานะ น้ำยา น้ำยาล้างน้ำยาเคลือบน้ำยาเคลือบนะครับน้ำยาเคลือบ นี่เดิมๆหมดเลยนะ เดิมๆหมดเลยนี่ เดิมหมดเลย เดิมๆหมดเลยครับ มีหม้อน้ำมีหม้อน้ำนี่เขาเปลี่ยนมาแล้วล่ะเราก็สบายใจได้ว่าหม้อน้ำเขาเปลี่ยนมาละ นะครับ หม้อน้ำเขาเปลี่ยนมาแล้วสบายใจได้เลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครอยากติดอยากประหยัดเอาไปติดเองนะครับ ไปติดเองได้เลยอ่าเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ นี่ นี่นี่ อัตราการกินน้ำมันที่ผมขับ มาหลายคันแล้วแล้วก็ลอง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 ขับลองอะไรดูเนี่ยลองขับทางไกลดูเนี่ยเพราะว่าผมก็เคยไปส่งไกลๆหลายคันละ สิบสามสิบสี่สิบห้า บางครั้งสิบหกได้กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนขับรถประหยัดมากเลย บางทีผมขับขับขับเนี่ย ใครที่ไปกับผมเนี่ยเขาจะรู้เลยโอ้โห ป๋าเอสทำไมขับรถได้ประหยัดจริงๆ พูดพูดตรงๆถ้ามีการขับแข่งประหยัดน้ำมันนะผมว่าผม ผมก็หนึ่งติดหนึ่งในสามเหมือนกันอะ เป็นไงกันบ้างครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลย ข้อเสียนิดเดียวอย่างที่ผมบอกไปเรื่องแอร์ แต่คันนี้เย็นเพราะใส่ฟิล์มแล้วก็แอร์นี่เขาล้างล้างมาเรียบร้อยแล้ว ล้างตรงล้างตู้มาเรียบร้อยนะครับเย็นแต่ที่สำคัญเนี่ยผมบอกแล้วแถมพัดลมให้ตัวหนึ่งเอาไว้ เป่ามานะครับ เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยละโอ้โห ซื้อใหม่ล้านกว่าครับล้านสองล้านสาม แต่ตอนนี้สภาพนะเหลือประมาณ หกเจ็ด แสนเลยสภาพนะครับ แต่วันนี้เอาราคาไป หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทสำหรับสภาพ Toyota Wish ที่ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทแต่ท่านได้สภาพสภาพที่ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้วท่านได้ประมาณราคานั้นคือ เจ็ดแสน เลย นะครับ เจ็ดแสน เนี่ยเลยเนี่ยสภาพของเขาเนี่ยโอ้โห น่าใช้ครับน่าใช้น่าใช้น่าใช้จริงๆน่าใช้จริงๆผมบอกได้เลยโตโยต้าวิชน่าใช้จริงๆ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทของแถมตามที่ผมบอกไป นะครับแล้วถ้าใครอยากทำอะไรให้ทำอะไรเพิ่มเติมบอกมาครับเดี๋ยวผมจัดให้บริการขับส่งถึงบ้านขับเองไปเองเจอป๋าเอสเองเลี้ยงข้าวป๋าเอสด้วย นะครับ เดี๋ยวป๋าเอสไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับมัดจำมาแล้วได้รถล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยรถเสียระหว่างทางที่ผมขับไปส่งผมคืนเงินมัดจำรถไปถึงท่านแล้วไม่เหมือนใน YouTube ที่ผมอธิบาย ไม่ตรงไม่เหมือน ผมคืนเงินมัดจำ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วจะมาบอกว่าคันนี้ไปอยู่กับ เจ้าของที่จังหวัดอะไรวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ